สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ พบกับผม Moo AFC Arsenal นะ คลิปนี้นะก็ มาพูดหลังเกมนะครับ หลังทีมเราชนะบอทมัดไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะ อยู่ที่ทำงานก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามนะครับ ผมพักเบรกประมาณตีสองถึงตีสามครึ่งนะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นสัปดาห์ก็อยากอัดคลิปนะครับ ทีนี้ ก็ มี small talk อยู่อันหนึ่งนะครับ เอาไมค์ small talk เอาดีกว่านะครับ ไม่ได้พกอุปกรณ์อะไรมาเลย มีแค่โทรศัพท์นะ ทีนี้ก็ ก็นั่งดูเกมอยู่ตอนพักนะ ก็นั่งดูเกมดูอะไรอยู่นะครับ ก็เห็นนะครับ การเล่นของเราที่มีความดุดันต่อเนื่องนะครับ เป็น สามเกมแรกแล้วนะครับที่ชนะเนาะ ทีนี้มาดู line up ของเรานะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นอารอนแรมสเดลนะครับ แล้วก็แผง back four เนาะ แบ็คขวาก็เป็นเบนจามินไวท์ แล้วก็ เซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาก็ซาลิบา เซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายก็กาเบรียลมากันเยส แล้วก็ แบ็กซ้ายของเราก็คือ ซินเชนโกนะครับ ทีนี้กองกลางนะครับก็กานิชาก้า โทมัสปาเต แล้วก็ ตัวทำเกมลุกนะครับ ก็มีมาร์ตินโอเดกาดนะครับ ก็ปีกซ้าย ก็เป็นมาร์ติเนลลี่ ปีกขวาก็กาชาก้า แล้วก็กองหน้ากาเบรียลเชียสุดนะครับ กองหน้าตัวเป้าเนาะ ก็ยืนแผนที่ผมดูแผนนะพี่จะเป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะ เพราะว่า ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นสามตัวลุกที่ยืนสูงเลยนะครับ ถ้าเป็น สี่ ห้า หนึ่ง หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยปีกจะยืนต่ำนะครับ ทีนี้เริ่มเกมขึ้นมาเลยครับเพิ่มเริ่มเคลียร์ฟุตบอลเนาะผู้ตัดสินก็เป่า นกหวีดเริ่มเกมนะบอทมัดเนี่ยเป็นทีมที่เริ่มไล่บี้เราเลยนะครับ ไล่จนถึงแดนเราเลยนะครับ pressing เอาง่ายๆนะครับ เอ่อทีนี้ก็ ทีมเรานะครับก็ทำเกมขึ้นมาเนาะก็นาทีที่สี่นะครับ ก็กาเบรียลเคซุสนะครับเลี้ยงบอลกินตัวขึ้นมาเนาะผ่านกองหลังของบอทมัดขึ้นมาจ่ายไปที่ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ แล้วก็ กากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ยิงเข้าไปนะก็ยิงเข้าไปติดผู้รักษาประตูเด้งออกมา มาตรงตัวของมาร์ตินโอเดกาดพอดีนะครับ มาร์ตินโอเดกาดก็ยิงประตูเข้าไปในนาทีที่ห้านะครับ เป็นประตูแรกที่เราขึ้นนำนะครับผมนะ เป็นเกมเยือนของเราที่เราขึ้นนำนะครับ ทีนี้ก็เรานำหนึ่งลูกแล้วนะครับ เกมการเล่นเกมอะไรของเรามันก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ การต่อบอลการขึ้นเกมนะครับ ไหลลื่นมากขึ้นนะครับ ทีนี้ ก็ ประมาณนาทีที่แปดนาทีที่เก้านะครับ ก็บอลขึ้นจากด้านหลังของเรามาเหมือนกันนะครับ บอลมาจากเบนไวท์นะครับ มาจากเบนไวท์จ่ายมาที่บูคโยซาก้านะครับ บูคโยซาก้าก็ พักบอลไว้กับตัว แล้วก็เบนจามินไวท์ก็วิ่งนำทางขึ้นไปนะครับ สอดขึ้นไป แล้วก็ บูคโยซาก้านี่ก็จ่ายให้เบนไวท์ เบนไวท์ก็จ่ายตัดเข้ามา ที่กาเบรียลเคซุสนะครับกำลัง ง้างเท้ายิงเลยนะครับ ทีนี้ก็ มาร์ตินโอเดกาดอยู่ใกล้ๆพอดีนะครับ ทีนี้ก็ มาร์ตินโอเดกาดก็ยิงเข้าไปเป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้ ในเกมที่เรา ไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ก็ยิงเข้าไปในนาทีที่สิบเนาะ ทีนี้ก็ ยิงเข้าไปแล้วนะครับก็รูปเกมก็ผมบอกเลยสองลูกเนี่ยยิ่งเล่นง่ายเลยทีนี้ก็เล่นการต่อบอลการชิงบอลการเอาตัวรอดของนักเตะของเราเนี่ยการดวลหนึ่งต่อหนึ่งยิ่งทำดีเลยเพราะว่ามีความมั่นใจ นำสองลูกแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ ยิงได้สองลูกแล้วเกมของเราก็ยังไม่ผ่อนนะก็ยังบุกคู่ต่อสู้อยู่เลยนะครับการทำการบุกทำการ จะเอาประตูเพิ่มนะครับ ก็หมดครึ่งแรกไปก็เราก็นำไปสองลูกนะครับทีนี้ จบครึ่งแรกไปก็นำสองลูกเนาะทีนี้ครึ่งสองมาเนี่ยครึ่งสองมาเนี่ย นาทีที่ห้าสิบสามนะเราก็ได้เตะมุม นะครับเตะมุมฝั่งบอร์นมัธเนาะทีนี้ก็เป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ย เป็นคนไปเตะมุมนะครับ เตะมุมโด่งมา ผ่านมาเสาสองของประตูมาตกที่กันชาก้านะครับกันชาก้าก็ จ่ายบอลมาที่ วิลเลียมซาลิบานะครับซาลิบาก็ ปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับปั่นโค้งไปเสาสองนะครับเข้าประตูไปอย่างสวยงามเลยครับก็เป็นประตูแรกของวิลเลียมซาลิบาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็เป็นประตูแรกของซาลิบาในสีเสื้อของทีมอาร์เซนอลนะครับใน ชุดสิบเอ็ดตัวจริงของเรานะครับก็คือขอแสดงความยินดีกับซาลิบาด้วยก็ให้รักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าฟอร์มเป็นแบบนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดตัวจริงจะเป็นยังไงในอนาคตข้างหน้านะเพราะว่าทั้งเบนไวท์ก็ยืนแบ็คขวานะครับแล้วก็โทมิยาสึ ที่เป็นแบ็คขวาได้ก็ คงจะใคร คงจะแบบว่าใครมีฟอร์มที่ดีเอาอย่างนี้มากกว่าก็ได้เป็นตัวจริงนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าวิลเลียมซาลิบาฟอร์มแบบนี้ ก็คือน่าจะยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวายาวๆแล้วแหละนะครับก็คือโอเล่นนิ่ง อายุยี่สิบเอ็ดนี่เล่นนิ่งมากนะครับก็คือผมยอมรับเลยที่ที่แรกคิดว่าไปยืมตัวมาสามฤดูกาลนะครับว่า น้องจะไหวไหมนะครับพอมาเล่นเอาจริงๆทั้ง pre-season แล้วก็ทั้ง สามเกมแรกที่เห็นน้องเล่นก็คือโอ้ประทับใจครับนิ่งเหลือเกินนะครับก็จะมีที่ลูกที่ เกมที่สองนะที่มงที่เจอกับคริสตัลพาเลซไหม ที่มงเข้าประตูตัวเองก็คือมันเป็นลูกที่เราต้องเล่นเนาะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจอคริสตัลพาเลซสิเจอเลสเตอร์เออ มันเป็นลูกที่เขาต้องเล่นนะครับมงสกัดเข้าประตูตัวเองก็ให้อภัยได้ไม่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะเกมลูกนั้นนะครับ ทีนี้น่าเสียดายนะครับลูกที่นาทีที่เจ็ดสิบนะครับมาร์ตินโอเดกาดจ่ายให้ กับกาเบรียลเคซุสที่ว่าวิ่งทะลุช่องไปเนาะแล้วก็มาร์ตินโอเดกาดจ่ายทะลุช่องไปนะครับลูกนั้น กาเบรียลเคซุสก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับ ก็โดน วี เอ อาร์ ยึดคืนนะครับก็ยังเป็นสามประตูต่อศูนย์อยู่นะครับก็น่าเสียดายนะครับไม่งั้นทีมเรานำขึ้นไปสี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับก็มีลูกที่กาเบรียลเคซุสหลุดขึ้นไปอีกนะครับยิงลูกนั้นโอ้ติดเซฟนะครับถ้าได้ ก็น่าจะดีเพราะว่า แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมเอากาเบรียลเคซุสเป็นกัปตันโอ้น่าเสียดายได้แปดแต้มเองนะครับอาจจะมีโบนัสตามหลังมาอยู่นะ แล้วก็ นาทีที่เจ็ดสิบห้านะก็ได้มีการเปลี่ยนตัวนะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ลงมาแทนมาร์ติเนลลี่แล้วก็สมิธโรลงมาแทน โอเดกาด โทมิยาสึก็ลงมาเคาะสนิมเนาะแทนเบนไวท์นะครับ ก็มีการ rotation นักเตะมีการเปลี่ยนตัวมีทดลองทีมนั่นแหละง่ายๆนะเพราะว่าเกมเรามันนำแล้วมันขาดแล้ว สามศูนย์ แล้วก็ ก็เป็นการลองทีมของมิเกลเตต้าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะเพราะว่า ไม่มีเวลาตัดต่อแน่ๆเลย แล้วก็ นาทีที่แปดสิบห้านะครับ โลคงก้าลงมาแทนกานิชชาก้าเนาะก็ เห็นฟอร์มกานิชชาก้าตอนนี้แล้วยึดตัวจริงยาวๆนะครับ นะถ้า โลคงก้าเนี่ยเห็นเห็นตอนที่บ่นไหมนั่งกินข้าวอยู่ในในในภาพยนตร์ของ Arsenal or Nothing นะ ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเลยนะครับ ก็ถ้าอาร์เตต้าเอ้ไม่ใช่สิถ้ากานิชชาก้าฟอร์มยัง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 เปรี้ยงป้างแบบนี้นะครับ โลคงก้าก็คงแบบ คิดหนักแล้วแหละนะครับนะก็ขอให้ พัฒนาฝีเท้านะฝีเท้าดีๆก็จะน่าจะเบียดตัวจริงไม่ยากนะครับ ใน Twitter ก็อาร์เตต้าก็มาให้สัมภาษณ์เนาะผมก็เปิดดู Twitter เมื่อกี้เหมือนกันว่าอ่ามันก็ยังเป็นเกมเป็นมันเป็นเกมที่ดีนะแต่ว่าเราก็ มิเกลอาร์เตต้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าเราก็ต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า ก็มันเป็นบทพิสูจน์นะอันนี้เราเจอทีมระดับกลางระดับเล็กเนาะแล้วมันจะเป็นบทพิสูจน์ของเราอีกทีนึงเมื่อเราเจอทีมใหญ่นะครับ ลองเจอแมนยูแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอลิเวอร์พูล เจอเชลซีนะครับ ก็ถ้าเราผ่านได้นะครับหรือว่าเสมอทีมใหญ่ชนะทีมใหญ่สัก หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ย ก็ก็ผมไม่ได้หวังสูงนะก็คือถ้ายังเอาชนะทีมใหญ่ได้หรือว่าเสมอหรือว่าเล่นสูสีรูปเกมไม่แพ้เนี่ยเพราะว่าทีมเรามีโอกาสลุ้นยาวๆนะครับ top four ก็คือ ขอให้นักเตะอย่าเจ็บแล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้เห็นฟอร์มฟาบิโอวิเอร่านะครับวันนี้ก็ไม่ได้เห็นฟอร์มก็ไม่ได้ลงก็เห็นวอร์มวิ่งข้างสนามอยู่แต่ก็ไม่ได้ลงนะ ก็หวังว่าอยากเห็นฟอร์มอยู่แต่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้เห็นฟอร์มนะครับหวังว่าจะได้เห็นฟอร์มเร็วๆนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้พูดอะไรยาวนะเพราะว่ามันอยู่ที่บริษัทอยู่ที่ทำงานนะคนก็เยอะผมก็นั่งอัดคลิปอยู่ที่โต๊ะทำงานผมนะก็ คงเอาไว้แค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะก็ไม่มีอุปกรณ์เลยมีแค่ small talk อันเดียวก็สวมแล้วก็อัดคลิปเลยนะครับโอเคเพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมาสองสัปดาห์จะสามสัปดาห์แล้วเนี่ยคนติดตามหายหมดเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวจะรีบกลับมาทำคลิปให้เร็วๆเพราะว่าตอนนี้งานเยอะเหลือเกินทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับไม่มีเวลาที่จะตั้งกล้องอัดคลิปเลยนะครับมีข่าวนะมีข่าวเยอะใน Twitter มีข่าวนักเตะมีข่าวทีมเราเยอะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยเพราะว่าติดงานนี่แหละนะครับต้องทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์โอ้โหแบบเพลียกลับบ้านกลับถึงห้องก็ สาม สี่ ห้าทุ่มแล้วไม่มีเวลาจะทำคลิปเลยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนฝากติดตามผมด้วยนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสัปดาห์ต่อไปก็น่าจะมีเวลาแล้วแหละนะครับก็ได้จะอัดก็น่าจะได้อัดคลิปมาเจอกันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ